หากหญิงหรือชายใด ได้ฝันเห็นการโกนหนวด โกนผม หรือโกนขนส่วนอื่นๆที่ปกคลุมตามร่างกาย ตามตำราโบราณทำนายไว้ว่า ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับเคราะห์ทางด้านสุขภาพร่างกาย ทั้งในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ หรืออุบัติภัยที่คาดไม่ถึง อันอาจนำไปสู่การสูญเสียทรัพย์สินไปอีกด้วย ดังนั้นท่านจึงควรใช้ชีวิตด้วยความมีสติ มีเมตตา รู้จักให้อภัย หากมีเรื่องที่ทำให้ท่านขุ่นข้องหมองใจ ต้องมีปากเสียงกับคนที่บ้านหรือที่ทำงาน ท่านก็จงพยายามจัดการปัญหาทุกอย่างด้วยเหตุและผล เพื่อที่จะไม่ให้เรื่องที่เล็กน้อย ต้องกลับกลายเป็นเรื่องที่ใหญ่ และในส่วนของเลขเด่นเป็นมงคลของการฝันเห็นการโกนหนวด โกนผม หรือโกนขนส่วนต่างๆนี้ ก็มีอยู่มากมายหลายตัวเลขด้วยกัน ท่านสามารถเลื่อนลงไปดูได้ในกล่องคำบรรยายใต้คลิปวิดีโอนี้ แต่สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ พานพบแต่โชคดี มั่งมีมหาศาลกันทั่วหน้าทุกท่านทุกคน แล้วอย่าลืมกดถูกใจหรือกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดความหมายในทุกๆความฝันของคุณ ในอนาคต